สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้มาเปิดเผยเคล็ดลับทำไมหน้าหายฝ้ากลับมาหน้าอ่อนวัยในวัย หกสิบสาม ปีนะคะ ล็อกหน้าให้กับเราเสร็จเรียบร้อยวันนี้เราจะมาเปิดเผยเคล็ดลับกันนะคะ เคล็ดลับแรกนะคะ ตั้งแต่ล้างหน้าเลยนะคะ ล้างหน้าคือ Nano Whitening Soap เพราะเป็นสบู่ที่เขาล้างสิ่งอุดตันบนผิวหน้าเราออกมาได้นะคะทำให้รูขุมขนเราสะอาดนะคะ ชุ่มชื้นด้วยตัวน้ำมันเมล็ดเม็ดคาเดเมีย ไม่แห้งตึงนะคะ สิ่งที่เราไม่มีรูขุมขนที่อุดตันจึงทำให้ผิวหน้าเราทาครีมลงสู่ผิวได้ดีขึ้นนะคะ ล้างแล้วไม่แห้งตึงไม่ทำร้ายเซรามายบนผิวเรานี่นะคะ จุดแรกหรือเริ่มต้นผิวเด็กเลยนะคะ ต่อมาค่ะ สิ่งต่อมาที่พี่เล็กใช้แล้วล็อกน้ำให้กับผิวพี่เล็ก เพราะว่าพี่เล็กวัยหกสิบกว่าเนี่ยผิวแห้งมีปัญหาผิวแห้ง แห้งง่ายจริงๆนะคะ ต้องใช้ปิโกไบโอเซรั่ม เพราะว่าปิโกมันเหมือนเข็มฉีดลงไปสู่ใต้ผิวเลย รวดเร็วทันใจลงสู่ใต้ผิวได้เลย ทำให้ผิวพี่เล็ก ไม่แห้งนะคะ ด้วยตัวแพนทาเวตินมันล็อกให้เราเสร็จเรียบร้อยล็อกน้ำถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นล้างออกมันก็ไม่ออกนะคะ มันคงความชุ่มชื้นให้กับผิว และมีตัวที่เรียกว่าแอตตาแซนทีนนะคะ ที่ให้ประสิทธิภาพมากกว่าวิตามิน อี ถึง ห้าร้อยห้าสิบ เท่า มิน่าทำไมถึงผิวชุ่มฉ่ำ ใยตาข่ายก็แน่นนะคะ ผิวไม่ฝ่อไม่ยุบนะคะ ด้วยตัวนี้เลยค่ะ ปิโกไบโอเซรั่มนะคะ ฉีดลงไปเลยใต้ผิวนะคะ ฉ่ำวาวจริงๆนะคะ หน้าเด็กด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวที่ทำให้ หายฝ้า ปลดล็อกในเรื่องของหน้าป้า หายฝ้าและกลับมาผิวอ่อนวัยด้วยตัวนี้ค่ะ มอยเจอไร Nano Moisturizer Cream เป็นนาโนด้วย มันเป็นอาหารผิวไง จึงทำให้ผิวพี่เล็กเนี่ยเรียบเนียนหายจากฝ้าแล้วมาอ่อนวัยด้วยสเต็มเซลล์ลดฝ้าหน้าเด็ก เพราะเขาเป็นนวัตกรรมเฟสคอสกัดเย็นนะคะ ทำให้ผิวเราได้รับสารอาหารนะคะ มีโปรตีนเรียกว่าทำให้ฟื้นฟูผิวเราได้ดีมากนะคะ ต่อมานะคะ ที่จะทำให้ผิวเราไม่กลับมาเป็นฝ้าอีก คือตัวนี้ค่ะนะคะ Nano Sunblock and Sunscreen เพราะเป็นกันแดดป้องกันบำรุงและฟื้นฟูผิวให้เราเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ป้องกันได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เท่า เพราะฉะนั้นมันป้องกันได้ทั้งวัน มันเป็นซิลิคอนนะคะ ที่ทำให้ผิวเราเนี่ย ทาแล้วมีฟิล์มเคลือบและออกแดดได้เลยไม่ต้องรอนะคะ ไม่ต้องรอถึง สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที เพราะฉะนั้น ครีมที่ใช้แล้วทำให้ช่วยฟื้นฟูผิวพี่เล็กให้ดีขึ้นมา บอกเคล็ดลับได้เลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ ชุดหน้าใส Bright Block Set อ้อลืมบอกไปว่าจากลาชูเล่นะคะ ใช้ตามได้เลยค่ะ ใครอยากหน้าเด็กหน้าเด้ง หน้าดี หน้าใส ไร้ฝ้า บอกได้เลยชุดนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะ